สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพ้อกับป้าจุ๊บ ชาแนล คนกาฬสินธุ์อีกรอบเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ ยามค่ำยามแลงจ้าฝนเฮาก็หยุด ฝนเฮาก็หยุด ฝนก็ตกหมดมื้อจ้าทุกคน หมดมื้อตั้งแต่มื้อคืน เริ่มตั้งแต่ห้าทุ่มห้าทุ่ม ห้าทุ่ม ของวันที่ เก้าเนาะเก้าคืนวันที่เก้า จนมาฮอดนี่ล่ะจ้าแลงยามแลงวันที่สิบนี่ล่ะจ้า ก็เพิ่งจะหยุดตกตอนห้าโมงนี่ล่ะห้าโมงแลงเนี่ย ตกจนบ่เป็นอันเฮ็ดงานจ้า แต่ว่าก็ดีอยู่ป้าจุ๊บก็ได้พักผ่อนแหน่จักหน่อยค่ะทุกคน <laughs> มื้อนี้ก็สิมาเว้า เรื่อง พ่อใหญ่ฝรั่ง ของหลายๆคนนั่นล่ะจ้าที่ที่ป้าจุ๊บฟังจากหมู่เว้ามากันเนาะ อ่าฝรั่งเพิ่นติดโควิดเนาะ หมายถึงแฟนของหมู่ป้าจุ๊บอะเนาะ ติดโควิด บางคน หลังจากหายโควิด อารมณ์ทางเพศสูงค่ะทุกคน เออ เขาก็แปลกใจคือกันเด้อจ้ะ เขาก็แปลกใจคือกันว่า เอ๊ะ ทำไมหลังจาก หายจากโควิดแล้วมัน ความต้องการมันเพิ่มขึ้น แล้วแล้วแล้วอีจูอ่ะอีจูอ่ะ จากที่อ่อนๆ อ่อนๆนิ่มๆ อ่าแข็งได้ไหมทุกคนแข็งได้ เออก็แปลกคือกันนะแต่อาจจะบ่ได้เป็นทุกคนเนาะ อันนี้ ก็บ่รู้คือกันล่ะจ้ะว่า อ่าสามีไผเป็นแหน่จ้ะแต่ว่า เพื่อนป้าจุ๊บเอาอั่น มาเว้าให้ฟังก็หมู่ของเพิ่นนั่นล่ะที่อยู่อยู่เยอรมันนั่นแหมจ้ะ เอามาเว้าให้ฟังแต่ว่าก็บ่บ่ทันได้เฒ่าเดะฝรั่งน่ะหลังจากหายโควิดนั่นแหมจ้ะ ฝรั่งก็สิอายุประมาณห้าสิบกว่าจ้ะที่ที่นึกว่ามันจะตายญ้อนโรคโควิดแต่ว่าบ่ตายหลังจากหายจากโควิดมา อารมณ์ทางเพศอารมณ์แปรปรวนนำเดะ อารมณ์ก็บ่แม่นว่า อ่าสิฉุนเฉียวอิหยังมากมายดอกจ้ะแต่ว่า อ่า จากคนที่แบบเครียดๆแหน่ก็กลายเป็นคน อ่า บางคนก็อารมณ์ดีขึ้นบางคนก็เงียบไปเลยจั่งซี้จ้ะแต่ว่าก็คุยกันรู้เรื่องอยู่แต่ว่าก็ ที่สำคัญคืออารมณ์ทางเพศอะ มีเพิ่มขึ้นอันนี้ป้าจุ๊บก็บ่รู้คือกันเด้อว่ามันเกิดจากสาเหตุหยัง เอามาเล่าสู่กันฟังจ้ะทุกคน อันจั่งพ่อใหญ่ อัน ที่ป้าจุ๊บรู้จักนี่ก็ โอเคอยู่ค่ะ เอาแล้วเด้อจ้ะเดี๋ยวเราจั่งมาเว้ากันลึกๆเนาะเอามาเว้าสู่กันฟังซื่อๆค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะทุกคนที่รับฟังเนาะ ก็เรื่องเล่าเนาะ จริง จริงเท็จแค่ไหนเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้ประสบตัวเองเนาะ ไม่ได้ประสบด้วยตัวเองเราก็ฟังจากเพื่อนๆมาเหมือนกัน ขอบคุณนะคะทุกคนที่แวบเข้ามารับชมรับฟังเนาะ ขอบพระคุณค่ะขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะวิ่งเข้าหาวิ่งเข้าหาขอบคุณค่ะ